ไอ้ครับไอ้ครับ เอาไว้ มาแล้วครับนี่โอ้โห โอ้โห โอ้โหนี่ นี่เป็นยังไงท่านผู้ชม
เฮ้ยดีเลย
ไอ้แน็ก สวมวิญญาณนินจาเต่าเข้าไปด้วย
นั่นเว้ย
อีตุ๊ดมานี่สุดยอดเลย
ยอดป่ะไอ้เก่ง
สงสัยจะหนีปากเสือเข้าปากจระเข้แล้วเหรอมะ แต่เราเป็นพระมหากษัตริย์ จะไปคุยกับมันก่อนนะมันเสีย เสียพระมหากษัตริย์เดี๋ยวจะลองพูดผ่านดอกลำโพงไป ทีหน้าทีหลังไม่ต้องมาช่วยฉันหรอกนะพอดอกลำโพงพ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ยชะ
ไม่อยากคุยกับกูอะพาพูดผ่านดอกลำโพงมา
คุยผ่าน
เดี๋ยวกูพูดผ่านมั้ง
พูดเลย
ที่จริงก็ไม่ได้อยากมาช่วยนักหรอกเว้ยพอหลอดไฟพอเอ้ยพอเอ้ย
ฮะ ดูมันพูดว่าพ่อเป็นพ่อหลอดไฟ ปากของมึงมันเก่งจริงนะไอ้ขี้เล่
ปากพงเนี่ยมันคมจังเลยได้ขี้เปียกว่ะ
อะไรเมื่อทะลึ่งแหละ
เทียบฝนเพิ่งตกเมื่อตอนตอนเย็นนี้ขี้เลยเปียก
ใช่โอขี้กลางทุ่งไว้
มึงไม่ขี้กลางทุ่งเหรอวะ
ใช่
คืนนี้กลับบ้านไวๆหน่อยนะ
รู้แล้ว
เล่นใกล้อย่ากลับถึงบ้านตีสามนะบ้านกู
ใครจะหลงมาสิ
มาช่วยกูทำไม
ก็พระองค์พระเจ้าค่ะคอมมีเรื่อง อยากจะทูลต่อพระองค์พระเจ้าค่ะ
พูดอะไร
คือว่าการที่คอมมาช่วยพระองค์เนี่ยพอจะมีความดีความชอบบ้างหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ก็มี แต่ว่าสิ่งที่กูจะให้มึงตอบแทนกูไม่ได้เอาอะไรมาแกแหวนเงินทองกูไม่ได้เอามามึงต้องการอะไร
เกาก็ ก็เกาหม่อมฉันไม่ต้องการอะไรพวกนั้นเลยพระเจ้าค่ะ เพียงก็หม่อมฉันเนี่ยอยากจะทูลกล่าวแต่แต่แต่พระองค์พระเจ้าค่ะว่า ว่าพระองค์ตอนนี้มีหลานแล้วนะพระเจ้า
ฮะ มีหลานแล้ว หมายความว่าวิไลรักกำลังจะตั้งท้อง
ตั้งท้องเก้าเดือน จวนจะคลอดแล้วพระเจ้าค่ะ
โอ้โห นี่พ่อจะมีหลานแล้วเหรอใช่พระเจ้าค่ะ
เออพระองค์พระเจ้าค่ะ คอมขออะไรสักอย่างได้ไหมพระเจ้าค่ะ
ขออะไร
คอมขอให้เมีย ไปคลอดลูกในเมืองได้ไหมพระเจ้าค่ะ
ฮะ กูว่าแล้วเชียวว่ามึงจะเลี้ยงลูกสาวกูไปได้ตลอดรอดฝั่งได้อย่างไร ได้สิว่าในสิ่งที่มึงขอ อย่าว่าแต่ให้เข้าไปคลอดในเมืองเลยให้ไปอยู่ในเมืองเลยยังได้
โอ้ยกราบขอบพระคุณมากเลยพระเจ้า
เฮ้ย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  ที่ได้นี่แต่เฉพาะลูกกูกับหลานกูเท่านั้น ส่วนมึงกูไม่ให้มึงเข้าไปเหยียบเป็นเสนียดจันไรเมืองกูหรอก แต่ถ้าเกิดว่ามึงคิดถึงเมียมึง กูให้มึงเข้าไปเยี่ยมได้ เดือนละครั้ง ครั้งละห้านาที ข้อเสนอเนี่ย มึงมีปัญหาอะไรไหม
ไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอไหนยังไงก็ขอให้ ให้เมียค่อมได้เข้าไปคลอดในเมือง แค่นี้ค่อมก็พอใจแล้วพระเจ้าค่ะ
ก็ใช่นะสิมึงจะกล้าอะไรมาต่อร้องต่อเถียงกับกูเพราะฉะนั้นคุยกันรู้เรื่องแล้วกูกลับเมืองกูละ
เออช้าก่อนพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยไป ออกไปห่างตัวกู
เออเขาหม่อมฉันไม่ได้ละลาบละล้วงนะพระเจ้าค่ะแต่ว่า ครั้งนี้ที่ค่อมมาช่วยพระองค์เนี่ยเป็นคำสั่งของเมียค่อม ค่อมอยากจะได้ สัญลักษณ์อะไรในการไปบอกเมียว่าค่อมเนี่ยได้มาช่วยพ่อของเมียพระเจ้าค่ะ
มึงมันเรื่องมากนะ กูถึงได้เกลียดมึงยังไง มึงต้องการสัญลักษณ์ ที่จะไปยืนยันกับเมียมึง
อะไรก็ได้ที่เป็นของยืนยันนะค่อมขอสักอย่างหนึ่งไปยืนยันกับเมียนะพระเจ้าค่ะ
แก้วแหวนเงินทองกูก็ไม่ได้นำติดตัวมา แต่มี